ท่านนะครับ เราเดินทางมาหาอาจารย์แซม และมีคนที่โชคดีและถูกเลข เอาประทัดมาจุดแก้บนด้วยนะครับ วันนี้นะครับ
ไก่บ่ได้ขายจ้า
อ่าสวัสดีครับ
ไก่ย่างเขาขายแบบไหน
แบนเลยครับในบ้านมีเพี้ยนบ่
ตำสมจังซี่บ่
ไก่ย่างวิเชียรจ้า
อ๋อขายตำสมนำบ่
นี่แหละค่ะ ที่เอามานี่แหละ
นี่ครับ
โอ้นี่บ่
จ้า
โอ้เขามาน้ำเขาเลยบ่มาขอมานำ
อืม
ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
อืม
อืมไปซื้อเขาก็เลยขอมานำเขา
จ้า
ไหนเนาะผู้โชคดีเอาประทัดมาแก้บนเนาะ
ครับนี่
ไหนอาจารย์นี่บ่เดี๋ยว ขอสวัสดีนะครับ
รับทรัพย์มาหลายงวดแล้ว รับทรัพย์หลายงวด
รับทรัพย์ได้หมด
สวัสดีครับผม
ครับ ครับ
วันนี้จุดมาจุดประทัดแก้บนใช่ไหมครับ
ครับ
ได้
เออ
มีโชคลาภไหมครับ
พอพอมีอยู่
งวดที่แล้ว พอมีอยู่ได้เยอะ
ไม่เยอะหรอกครับ
อ๋อ วันนี้ได้จุดประทัดแก้บนกี่นัดเนาะวันนี้
ครับ ครับ
สองพันนัด
สองพันนัด
ครับอืม
ครับอยู่อยู่ไหนเนาะครับผม
อยู่นี่แหละสีคอนี่แหละ
ศีขรภูมิเนาะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเขาโกรธ
สวัสดีครับอาจารย์อ้วนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผมอ่ะ
ครับ สวัสดีครับ อืม
เจออาจารย์อุ้ยแล้วเป็นยังไงบ้างงวดที่แล้ว
อะไรล่ะ
ก็ที่แล้วก็ได้นิดหน่อยครับ
ได้นิดหน่อยอ๋อ
ครับเออ
เห็นว่าอาจารย์ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นยังไงนะงวดที่แล้วตอนบวงสรวง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อืม
อ่าตอนบวงสรวงเป็นไงบ้าง
ตอนบวงสรวงก็มีกากบาทขึ้นบน
สวัสดีค่ะอาจารย์อุสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ทุกช่องนะอ่า
สวัสดีครับ
อ่าครับ
ครับ ตอนบวงสรวงก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
ครับ
มีกากบาทเกิดขึ้นที่ท้องฟ้าตรงบริเวณที่เราแก้บนนะ
ครับ
เออ เป็นอย่างนี้เลย
ค่ะ
มีคนตีได้สี่สี่เขาไปซื้อลอตเตอรี่สี่สี่เขาก็ถูกรางวัลที่หนึ่งสิบแปดล้าน
ค่ะ ค่ะ
ที่สังขะ
ที่สังขะครับ
อืม
เขามาในงานแก้บนด้วยเขามองเห็นแล้วก็ทีนี้เขาก็
ซื้อเลข
ได้ซื้อเอาสี่สี่ครับ อืม
อ๋อก็ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยที่นี่
รางวัลที่หนึ่งด้วยครับ
นะครับ ก็มีคนถูกเยอะไหมงวดนี้
มีคนถูกเยอะครับ แถวสุพงสุพรรณก็ถูก เขาว่าจะมากันอยู่ อืม
ค่ะค่ะ
มาแก้บน
ครับเก้าแปดหนึ่งเขาตัดไง
ค่ะ
ตัดท้ายออกก็แปดเก้าเก้าแปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสามชุดเองครับ
กด
มันก็ไม่เยอะเนาะ ตัดมันก็
อืมไม่เยอะไม่
ได้เนาะ
ได้ครับ
อืม
ถึงแม้ปู่ก็ให้เข้าเหมือนเดิมนะครับนะ FC
อืม ครับครับอืมเข้างวดที่เจ็ดแล้วต่อไปเป็นงวดที่แปด
ค่ะ
อืม
งวดที่แปดใช่ไหม
ต่อไปงวดที่แปดนี่ครับอืม
อ่าเจ็ดงวด
งวดที่แปดอาจารย์จะปล่อยวันที่อะไรเนี่ย
ประมาณเก้าสิบสิบเอ็ดประมาณนี้แหละที่แกนัดไว้ อืม
เก้าสิบสิบเอ็ดเนาะ
ครับ อืม
ก็รอชมทาง
ก็ไม่รู้จะปล่อยตัวไหนก็รอติดตามเอาเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับเมื่อกี้นี้มีคนมาแก้บนเขามาจุดประทัดอาจารย์
อืม ครับเขา
มาจากไหนนะ
มาจากซีขอครับ
จากสีขอ
มาจุดประทัดได้ตัวเลข
อ่ะ
เหมือนกันเลย
ดูตัวเลขเลยอ่ะงั้นขอขอโชว์ตัวเลข
เออ
ประทัดกี่นัดครับ
ประทัด
ประทัดกี่นัด
พันนัด
พันนัดจุด
2,000 นัด
อย่างอย่างละพัน
แก้บน
อ๋อตัวเลข
นัด
อย่างละ 1,000นัด
ตัวเลขเดียวกันเลย
อืม
ก็เรียกเรียกเดียวกัน
อ่ะ
ใช่เออเออ
เลยครับ
อืม
สองอืม
มันมีตัวไหนบ้างเนาะอาจารย์
นี่ครับ
ตัวเลขอะไร
เจ็ดแปดหนึ่งกับสามศูนย์ครับ อืม
เหมือนกันเลยเนาะ
เหมือนกันเลยครับ
ทั้งสองทั้งสองอันเลยบ่
เจ็ดแปดหนึ่งสองเหมือนกันเลยโอ้เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ทั้งสองอันเลยครับเป็นไปได้ไง
2
สองอันทั้ง
ก็เออ
อืม
สองกล่องอะเป็นไปได้ยังไง
สองกล่องเป็นไปได้ไงครับ
อืม
เลข
ดียวกันเลย
เลขตัวเดียวกันเลยเนาะ
สามตัวเจ็ดแปดหนึ่ง
ครับผมอืม
เจ็ดแปดหนึ่งกับสามศูนย์
อารมณ์
ครับลมครับ
อาจารย์
นี่
ดึงให้หน่อยนี่ตัวเดียวกันตัวเนี่ย
อืม
ตัวเดียวกันครับ
อืม
ตัวเดียวกันเลย
แต่
FC แคปหน้าจอ
เจ็ดแปดหนึ่งสามศูนย์
ครับไปนะครับ
เจ็ดแปดหนึ่งกับสามศูนย์
แค่ว่าเจ็ดแปดหนึ่งกับสามศูนย์อย่าลืมตั้งตั้งด้วยนะครับ ถ้าเลขนี้เลขหางประทัด
อืม
อืมนะครับ
มันจะตั้ง
อืมกดไลค์กดแชร์กด
ตั้งล ตั้งนอนไหม
ค่ะค่ะ
subscribe ให้ทุก
ติด
ค่ะ
อย่า
ช่อง
ค่ะ
ลืมทางตั้งนะ
เลยนะครับ อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับ นี่นะครับ FC
ดูแลเขาแคปไว้ หาไว้ รีบซื้อรีบหา เดี๋ยวหาไม่ได้
เจ็ดแปดหนึ่งกับสามศูนย์
เจ็ด แปดหนึ่งกับสามศูนย์
ครับเจ็ดเป็นหนึ่งกับสามศูนย์ครับ
ถ้าทางตั้งก็หนึ่งสามกับหนึ่งศูนย์นะ
อาจารย์อู้มีชอบอย่างเลขที่มานี่มีชอบไหม
ก็ยังไม่ชอบเท่าไหร่ ชอบตัวนี้นี่
ไหน
นี่
สามศูนย์บ่
สามศูนย์
หนึ่งศูนย์นะ
นี่
หนึ่งศูนย์บ่
หนึ่งศูนย์
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ตัวเดียว
อ๋อ
ชอบ
นะ
ชอบศูนย์
ชอบศูนย์
ศูนย์
ชอบศูนย์
ตัวเดียว
ศูนย์ตัวเดียว
ตัวเดียว
ชอบศูนย์ตัวเดียว
ครับยัง
อืม
อาจารย์เนี่ย
ไม่เปิดเผยเพราะว่า
ค่ะยังไม่เปิดเผย
ยังไม่เปิดเผยรอ
รอเวลาเนาะอาจารย์
ครับอืม
รอเวลาของสุดท้ายนะครับ
อืม
ฝันว่าในศูนย์สองกับศูนย์ห้าแหละ
อีก ฝันแล้ว
ครับนี่ครับ
ทำแล้ว
ฝันว่ายังไงนะได้ศูนย์สองศูนย์ห้า
จำไม่ได้ก็ว่าเห็นศูนย์สองกับศูนย์ห้าเด่นๆเลย
อืม
อันนี้คือความฝันเนาะ
ครับ
นี่คือความฝัน
ฝันลองเช็คลองเอาไว้เป็นไปพิจารณาเป็นแนวทางเฉยๆ
อันนี้เป็น เป็นแนวทาง
ครับ
แต่ชอบตอนนี้ชอบศูนย์มาก่อน
ศูนย์สองกับศูนย์ห้าชอบมาก
ศูนย์สองกับศูนย์ห้าชอบมาก
นะครับ ชอบมากครับ
อืม
ถ้าเป็นลอตเตอรี่ไม่รู้กี่ใบ
เป็นเป็นแนวทางให้เนาะ
ถ้าเป็นลอตเตอรี่สมัยก่อนอยู่หลักกิโลงวดละสองร้อยใบครับ
เนาะรอ
ค่ะค่ะ
มันเยอะจริงๆนะอาจารย์เนาะ
เยอะ ครับ
แต่แต่ตอนนี้
แล้วก็ให้แนวทางแม่นด้วย
อืม
ตอนหลักกิโลเก่า
ครับสิบกว่างวดไม่พลาดหรอกไม่มีพลาด
ค่ะ
อืม
ช่วงนั้นเนาะ
ตอนนี้ก็มาอยู่กับอาจารย์แซม
ชีวิตดีขึ้น
ดีขึ้นครับ
อาจารย์นะครับ
ยังไงก็ฝาก FC ดูแลช่องร้อยซับและขุมทรัพย์พญานาควันนี้ Channel และป้า
ประโยโคราช
ป้าโยโคราชแล้วก็ลูกไก่ครับ อืม
ช่วย
ช่วยกดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจให้ FC ได้ทำงานต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
มีคอมเมนต์หนึ่งอาจารย์นะอาจารย์รู้อันนี้คือ เขาบอกว่าช่อง YouTube ไปถ่ายเลขจะ
เลื่อน
ไม่เคลื่อนและไม่แม่น มันมีไหมไม่มีจริงไหม
ไม่มีครับอาจารย์สำหรับอาจารย์คนนี้ไม่มีที่ว่าจะเลขจะเคลื่อนจะไม่แม่เขียนใส่มือมันมีไม่ถูกไม่อะไรแกก็เขียนใส่งวดใส่มือมาตลอดงวดหนึ่งสี่ก็เขียนใส่มือหนึ่งสี่เจ็ดเก้าสี่ใส่เก้า
ไม่เห็นไม่เห็นเคลื่อนเลยเนาะ
ไม่เห็นเคลื่อน เพราะว่าแกไม่ใช่ ไม่ใช่เราไปเอาเลขกับผีกับสางที่ไหน แกนั่งสมาธิมันจะขึ้นมาเลย
ครับ
ค่ะค่ะ
สีแดง เออ
แต่ต้องให้กำลังใจกันนะเพราะเราเป็นคนถ่ายทำให้เนาะยังไงก็ช่องมาเยอะๆเราก็ต้องภูมิใจว่ามี
ใช่เลย ครับ ครับ
เราจะได้ดูนะครับอืมไม่ใช่ว่าจะไปบอกว่าช่องไปเยอะแล้วเดี๋ยวเลขไม่เข้าไม่ใช่
มีครับ ดูครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเขาว่าอาจารย์แกโปรดคนจนอยู่แล้วใครเออ
อาจารย์
ค่ะ
ตกทุกข์ได้ยากแกจะให้คนจะคนนี้บทศีลครับ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
เมื่อกี้ท่านยังบอกนะว่า ถ้ามาหาอาจารย์ไม่ต้องมีเงิน
ไม่ต้องมีเงินครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืมแต่เอามาแต่ใจ
มาแต่ใจ
ค่ะ
เออ บอกว่ามีสิบบาทยี่สิบาทแกก็ลงลายมือเศรษฐีให้บางคนไม่เคยถูกหวยเลยเบอร์กันมาก็ถูกกันทุกคน
ด้วยความศรัทธา ค่ะ
ค่ะ
ครับ อืม
ครับ เห็นเห็นก็คืออย่างอาจารย์ได้โทรศัพท์ใหม่
ครับนี่ครับ FC ซื้อให้หมื่นกว่าครับ
เห็นเห็นเลย
ค่ะ
หมื่นสองครับ
นั่นนี่คือเห็นเห็นลง
ค่ะ
เออ
ลายมือนะครับนี่หมื่นกว่าบาทเนี่ย
หมื่นสองครับซัมซุงธรรมดา
ค่ะ
สวยกว่าช่องแอดถ่ายทำอีก
สวยกว่าช่องแอดอีกเนาะ
เออ
ครับ
เออ
อ่าโอเค โชว์อีกครั้งหนึ่งอาจารย์ก่อนที่จะโชว์เลข
อย่า อย่าลืมวันที่วันที่เก้าวันที่สิบสิบเอ็ดนะอาจารย์แกจะ
ปล่อย
แก้บนแล้วก็จะปล่อยตัวเลขใครมาก็จะปล่อยตัวเลขไปปล่อยตัวเลขไปครับครับ
แก้บน
เก้า
FC ทุกคนที่อยากมาก็มาเลยออนี่ครับนี่
หมายเลขนะครับชัว
โชว์อันเดียวก็ได้เพราะว่าตัวเลขเดียวกันเนาะ
ตัวเลขเดียวกันเนาะ
ตัวเดียวเดียวกันครับ
หางประทัดสอง
เจ็ด
เจ็ดแปดหนึ่งกับสามศูนย์นะครับเจ็ด
หางเลขตัวเดียวกันเนาะ
เจ็ดแปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
เจ็ดแปดหนึ่ง
สามหนึ่งเอ้ยสามศูนย์นะครับ
กับสามศูนย์
เจ็ดแปดหนึ่งกับสามศูนย์นะครับ
ถ้าทางตั้งก็
อืมเมื่อกี้เห็นอาจารย์เป็นรูปรูป
เจ็ดสาม
มา
ไอ้เจ็ดแปดแปดเจ็ดของไอ้
อาจารย์หันมาทางนี้ด้วยค่ะอาจารย์
มันนีชแนลอยู่
อืม
ก็เลขสวยครับ
ใช่ไหมคะโอ้โฮ
แกบอกว่าเลขสวยครับว่า
อืม
อ๋อ เป็นรูปทะเบียนรถใช่ไหมคะ
ครับ
เจ็ด
อืม
ค่ะ
แปดหนึ่ง
ครับ
อืม
สามศูนย์นะครับ
เจ็ดแปดหนึ่งกับสามศูนย์สาธุสาธุโอ
อาจารย์หันมาทางนี้ด้วยค่ะ ค่ะ
อืม
เค FC แคปหน้าจอนะครับ
อืม
อ่ะ
อ่าแคปหน้าจอไว้เด้อจ้า
อืม
FC
คอยรวยๆ ทุกคนปังๆนะครับ
ครับครับ
อาจารย์มีอะไรจะฝาก FC บ้างไหมครับนี่มา
ก็อย่าลืมนะ FC เออปีใหม่นี้ขอให้ FC ทุกท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับ ถูกหวยเหลือเบอร์เนาะ
ครับ
อย่าเจ็บอย่าจนอย่ากู้รายวันก็พอเนาะเออครับโอเค
ค่ะ
พูดบ่อยนะนะกู้รายวันแสดงว่าเคย
เพราะว่านี่
เคยมีประวัติ
อืมสงสารเขากู้รายวันบางคนก็ไม่มีก็ไปกู้รายวันมาไง
โอ้เคยมีประวัติใช่ไหมกู้รายวันเนี่ย
เขามีประวัติแต่ผมไม่มีครับ
นึกว่าเคยมีประวัติแต่ก่อน
ครับ
มีหนี้มีสินอยู่ก็ให้หมด
อ่าคอย
มีหนี้มีสินให้หมด
ไปเนาะ
หมดหนี้
ไป
อืม
หมดสินนะครับคอย
เออ
หมดหนี้หมด
รวยนะครับ
แล้วขอให้รวยทุกท่าน
สินก็ให้รวยๆ
ขอ FC รวยทุก
ตลอด
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
คนทุกท่าน
อืม
เออครับ
ครับ อาจารย์อ้วครับอ่าอาจารย์แซมจะ
ทำแบบเล็กๆอ่ะ
ค่ะ
อืม
เออใครมาก็ปล่อยตัวเลขปล่อยตัวเลขไปเออ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อย่าลืมนะวันที่สิบหรือสิบเอ็ดนิวฉลากพัดก็จะมาทำข่าวด้วย
ค่ะ
อืม
อืมจะให้คน FC มาเยอะๆเนาะ
ค่ะ
อืมเนาะ
วันที่เก้าที่สิบสิบเอ็ดนะครับ
ว่า ครับสามวันครับ
เก้า
สามวันครับ
ค่ะ
สิบสิบเอ็ด
ครับทำแบบฉบับฉบับกระเป๋าเนาะเล็ก
ค่ะ
ครับ
เล็กๆ ง่ายๆเนาะ
นี้เล็ก
ๆง่ายๆธรรมดาอย่าไปเอาเลยมีไอ้มหรสพแกให้เกียรติดูแลนะ
อืม อืม
มันเหนื่อยเนาะ
อืม
เหนื่อยครับ
อืมใช่
มันต้อง
คนมา
เอาคนมาดูแลนะ
ถ้าสามวันมาเบาหน่อยแล้วก็ลงลายมือไป ลงลายมือไป ลงลายมือไปก็เอาหวยไปก็จบแค่นั้นเองบางใครโชคดีก็แกจะเขียนใส่ในมือไว้ให้เลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ใครไม่ได้มาก็ดูตาม
อืม
YouTube เอา
ครับผมอืม
ก็จะโชว์เลขให้ FC ได้เห็นทั่วประเทศเหมือนกันนะครับในวันนั้น
ครับอืมอืม
อ่าขอบคุณอาจารย์นะครับผมอ่ะ
มันในชแนลเจออะไรนะ
ครับก็ขอบคุณอาจารย์
ครับ
ครับ
อู้มากครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอให้ FC ทุก
ครับ
ับ
ผมครับสาธุ
ท่านร่ำรวยครับเป็นเศรษฐีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดี
ครับ
อาจารย์
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ผม
ครับรวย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 
สวัสดีจ้า